มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดงานชัยพัฒนาจุฬาแฟร์ ภายใต้ธีม The Power of Unseen เปิดโอกาสให้นิสิตจากหลากหลายคณะของจุฬาได้แสดงศักยภาพในการบริหารจัดการงาน ออกแบบกิจกรรมและสื่อสารแนวคิดกับคนรุ่นเดียวกันในรูปแบบที่เข้ากับไลฟ์สไตล์
การจัดงานชัยพัฒนาจุฬาแฟร์ค่ะ เราวางอยู่ภายใต้ 3 กรอบค่ะ คือ Unseen Be Seen แล้วก็ Beyond ค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงชัยพัฒนาได้ในมุมมองของคนรุ่นใหม่ที่มันแบบไม่ซับซ้อนจนเกินไปค่ะ
งานนี้มันคือการเชื่อมระหว่าง2 age generation เข้าด้วยกัน การระดมความคิดระหว่างคนที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ การที่เราได้เข้าใจแนวคิดของเขา เราจะทำยังไงให้แนวคิดนั้นสื่อถึงคนรุ่นใหม่
มุ่งหวังให้เกิดแรงบันดาลใจ ปลูกฝังความตระหนักรู้ในการมีส่วนร่วมพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา